สวัสดีครับวันนี้ชัช อินดี้นะครับก็จะพาทุกท่านมารู้จักกับต้นไม้ที่น่าจดจำอีกชนิดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือโพธ์ 7 สีนะครับ หรือที่เรียกอย่างเป็นทางการว่า โพธิ์ทะเลนะครับ ลักษณะใบที่สวยงามของเขาก็คือเป็นรูปหัวใจนะครับ ใบเป็นรูปหัวใจแล้วก็มีสีสันที่หลากหลายนะครับ ลวดลายนะครับ ทั้งสีเขียวสลับขาว สีชมพูนะครับ สีชมพูนะครับ หรือเป็นสีชมพูอมแดงลักษณะแบบนี้นะครับ ต้นหนึ่งนะครับจะออกไปสลับกันที่หลากหลายนะครับ เป็นไม้ที่ชอบแดดนะครับ ยิ่งได้รับแดดนะครับ มากๆก็จะทำให้ออกสีสันที่เฉิดฉายแล้วก็สวยงามนะครับ บางใบก็จะเป็นสีขาวล้วนแบบนี้นะครับ ท่านที่เลี้ยงโพธ์ 7 สีนะครับ แล้วบอกว่าอยากจะลุ้นสีให้สวยมากกว่านี้นะครับ วิธีการง่ายๆเลยนะท่านริบใบเก่าออกให้หมดเลยนะครับ ให้เหลือแต่ต้นนะฮะให้เหลือแต่ลำต้นนะครับ แล้วก็ให้ความชื้นนะครับ คือให้น้ำเนี่ยทุกๆวันนะฮะวันละครั้งช่วงเช้าก็พอนะครับ จากนั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะออกยอดใหม่นะครับ ภายใน1สัปดาห์ท่านจะเห็นยอดอ่อนเนี่ยเกิดขึ้น วิธีการขยายพันธุ์ก็ช่างง่ายดายนะครับ ก็คือใช้วิธีการปักชำหรือวิธีการตอนกิ่งนะครับ ก็สามารถที่จะ ได้ต้นโพธ์ 7 สีเอาไว้ชมในปริมาณที่เยอะนะครับสำหรับต้นนี้เนี่ยทางพวกที่นิยมชมชอบบอนไซก็อาจจะเอาไปเลี้ยงใส่กระถางเล็กๆนะครับทำเป็นลักษณะบอนไซนะฮะอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ใส่ลงในกระถาง นะครับ ซึ่งก็จะเป็น บอนไซที่สวยงามนะฮะอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิด ปลูกในร่ม จะเห็นว่าอย่างไม้ต้นนี้นะครับ เราเพิ่งตอนแล้วก็ เพิ่งเอาลงกระถางเข้าไว้นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ในร่ม ก็จะสังเกตว่าจะมีสีเขียวนะครับ กับสีน้ำตาลซะส่วนใหญ่นะครับ พอเริ่มออกแดด เดี๋ยวเขาออกยอดใหม่ก็จะมีสีลายสลับเกิดขึ้นนะครับ นี่ก็คือวิธีการ ดูแลนะครับ แล้วก็เพาะเลี้ยงโพธ์ 7 สีไม้มงคลนะครับ ท่านที่ยังไม่มีไว้ประจำบ้านนะครับ ก็ ควรจะหาติดไว้นะครับสำหรับทางสวน เกษตรอินทรีย์พีนัทของเราก็ มีการขยายพันธุ์เพื่อจำหน่ายนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบก็สามารถติดต่อผ่านเบอร์โทรที่เราทิ้งไว้ให้นะครับ หรือไม่ก็ติดต่อตาม Facebook ที่เราได้ลิงก์วิดีโอชุดนี้ออกไปนะครับ คิดว่าเป็นไม้ที่คู่ควรแก่การสะสมเป็นอย่างยิ่งครับ